ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบไปกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็จะทำการพูดถึงนักเตะที่กำลังจะหายไปคนหรือว่านักเตะที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของการแลกฟรีหรือว่าแลกด้วยไอเทมดาวหรือ Nominating Contract นะครับก็มาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับถึง หนึ่งแสน sub เมื่อไหร่ก็จะมีกิจกรรมแจก ไอ ดี กันอย่างแน่นอนครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าในส่วนคลิปนี้คือจะเป็นการพูดถึงนักเตะที่กำลังจะหายไปก็คือแพ็คของนี่เลยทุกคนแพ็คที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวคนก็คือแพ็คของ Masterful Star นะครับสำหรับแพ็คนี้ก็มีมาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับก็กำลังจะหมดอายุแล้วในวันพฤหัสนี้ทุกคนหรือว่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็ใครที่เล็งใครไว้แต่ยังไม่ได้แลกก็รีบไปแลกกันได้เลยนะครับก็มีมาทั้งหมด สิบเอ็ด คนตามนี้เลยนะครับสำหรับนักเตะที่กำลังจะหมดอายุไปนะทุกคนก็แลกใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนผมก็แลกฟาบินโยไปแล้วนะทุกคนก็ใครที่ดูอยู่นะครับแลกนักเตะคนไหนกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และก็เรามาดูในส่วนของการคาดการณ์กันบ้างแล้วกันนะครับว่าสำหรับสื่อต่างประเทศหรือเว็บไซต์ของต่างประเทศนะครับให้การคาดการณ์มามีนักเตะคนไหนกันบ้างนะครับมาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับสำหรับแพ็คของ Masterful Star Volume สองนะคนย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศหรือเว็บไซต์ต่างประเทศเท่านั้นนะครับ ก็มีมาทั้งหมด สิบเอ็ด คนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทุกคนซอนเฮงมินนะครับดาบิดเดเคอาทุกคนเปาตอเรสโรดิโกเดเปานะครับต่อด้วยโทนาเลียทุกคนจูเลียนอันวาเรสนะครับดุมฟี่ลุกแมนครับทุกคนโจลิงตันและก็กราบี้วิก้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สมมุตินะครับว่าถ้ามาตามนี้นะครับอยากได้ใครกันบ้างหรืออยากแลกใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับเรามาดูในส่วนของค่าพลังเวลตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างนะครับเริ่มที่คนแรกคนมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับเวลตันอยู่ที่ แปดสิบเก้าทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบสอง เลยทีเดียวนะครับสำหรับนักเตะคนแรก และต่อมาคนที่สองเป็นโจลิงตันจากนิวคาสเซิลนะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกหรือว่า เอ เอ็ม เอฟ นะทุกคนเวลตันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม เลยนะครับสำหรับโจลิงตัน และต่อมาคนที่สามเป็นลุกแมนครับทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวต่ำหรือว่า เอส เอส นะทุกคนนักเตะจากอาตาลันตานะคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ เลยนะครับสำหรับลุกแมนและคนต่อมาเป็นดุมฟี่คนนักเตะจากอินเตอร์มิลานนะครับมาตำแหน่งของแบ็คขวาหรือว่า อาร์ บี ทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ เลยนะครับสำหรับดุมฟี่จากอินเตอร์มิลานนะครับ และคนต่อมาเป็นจูเลียนอัลวาเรสจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับเวลตันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม คนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เลยนะครับสำหรับจูเลียนอัลวาเรสจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ และคนต่อมาเป็นโทนาลีเป็นคนนักเตะจาก เอ ซี มิลานนะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า ดี เอ็ม เอฟ ครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับโทนาลีจาก เอ ซี มิลานนะครับ และคนต่อมาเป็นดาบิดเดเคอาทุกคนมาตำแหน่งของผู้รักษาประตูหรือว่า goalkeeper ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับดาบิดเดเคอาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและคนต่อมาเป็นโรดิโกเดปอลทุกคนตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ของแอตเลติโกมาดริดนะครับมาตำแหน่งกองกลางทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด เลยนะครับสำหรับโรดิโกเดปอลนะครับ และคนต่อมาเป็นเปาตอเรสจาก บี อาร์ เอล ทุกคนหรือว่าเรือดำน้ำสีเหลือง บี อาร์ เอล นะครับมาตำแหน่งกองหลังของเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี นะทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยทีเดียวนะครับสำหรับเปาตอเรส และคนต่อมาเป็นซอนเฮืองมินทุกคนมาตำแหน่งของปีกซ้าย แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหกทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยทีเดียวนะครับสำหรับซอนเฮืองมินจากท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ และปิดท้ายในคนสุดท้ายเป็นมูฮัมเหม็ดซาลาห์ทุกคนมาตำแหน่งปีกขวาหรือว่า อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดครับทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เลยทีเดียวนะครับสำหรับมูฮัมเหม็ดซาลาห์หรือว่าบังโมของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศหรือเว็บไซต์ต่างประเทศที่มีการคาดการณ์มานะครับ ย้ำนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้นนะครับก็สมมุติว่าถ้ามาตามนี้นะครับอยากแลกใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และต่อมาคือในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับอีเวนต์การแจกฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นทัวร์อีเวนต์ของสเปนลีกการแจกฟรีไอเทม Change Deal การเปิดแพ็คฟรีแพ็คของ Player of the Week ฟรีหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ เอ เอฟ ซี Champions League มีการเปลี่ยนแปลงทั้ง สอง อีเวนต์ในคนไม่ว่าจะเป็นทัวร์อีเวนต์ของการแจกฟรีไอเทม Change Deal นะครับรวมไปถึง Challenge Event ของการแจกฟรีในส่วนของเงิน จี พี หรือว่า สี่หมื่น จี พี อะไรประมาณนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยในส่วนของ Golden Goal คนแล้วก็สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันก็คือ Challenge Event ของ สเปนลีกนะครับมีการแจกฟรี ห้าสิบ ทองกันเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็อีเวนต์ทั้งหมดที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในวันพฤหัสนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์แพ็คของนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือว่าไอเทมของ Nominating Contract นะทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
It forward.